แหน่ พุ่นน่ะ พากันเฮ็ดหยังเมื่อวานนี่
บ่ใส่ผ้าอ้อม
บ่ใส่ผ้า
เออ บ่ใส่แพมเพิร์ส
บ่ใส่แพมเพิร์ส <laughs> ยาว่าเตรียมให้ เตรียมใส่หม้องใด
หน้าอยู่ไหนล่ะ
เตรียม
ใส่หน้าผากก็ได้ดอก เขาออกจากเฮียน
สบายดี สวัสดีจ้า <laughs> ตื่นมาเช้านี่ก็อัดคลิปคนน้อยให้เบิ่งเนาะ น้องหะก็เมี้ยนของเมี้ยนกวาดเฮือนแล้ว หาก็เก็บที่นอนแล้ว ตอนนี้คนน้อยยังบ่ตื่นเนาะ ตอนคนน้อยบ่ตื่นน้องก็ฟ้าวเก็บเฮือนเมี้ยนเฮือนก่อนเนาะ นี่ยังนอนอยู่ อีหล่าน้อยยังหลับอยู่ ตื่นมากินนมแต่ตี 3 ตอนนี้ 6 โมงยังบ่ตื่น นอนเด้อ <laughs> ย่าเฒ่าถามให้ดีบ่ยามมื้อคืน ออกไปเบิ่งไอ้หิมเฮ็ดหยัง ตอนนี้น้องก็เกียมของแล้วล่ะ เกียมของใส่กระเป๋าไว้ แล้วก็เก็บที่นอนแล้วแล้ว เกียมแล้ว เกียมไปหาหมอ แต่งของใส่กระเป๋าแล้วแล้ว ไปเบิ่งนำกันว่าไอ้หิมเฮ็ดหยังอยู่ข้างนอก <laughs> น้องก็กวาดเฮือนเนาะ ปัดกวาดเฮือน ต้องได้กวาดทุกเช้าเนาะ กวาดเฮือน เพราะว่ามีฝุ่นมีแมงตกมามันก็ตายเนาะ ต้องได้กวาดนี่ มานำกันว่าไอ้หิมเฮ็ดหยัง น้องก็แต่งของหาก็แล้วเนาะ แต่งของแล้ว แล้วกวาดเฮือนกวาดซานไว้ เบิ่งนำกัน ไอ้หิมเฮ็ดหยัง ออกมาจากข้างนอกติ
แม่ซักเฮียน
จ้า
สบายดี สวัสดีครับ มันเป็นจุดไหมจ๊ะ
จ้า
นี่เลย เหลืองๆ อยู่นี่
มันถ่ายเด้
ถ่ายเหี่ยวไหมบ่
ถ่ายเมื่อวานนี้ตอนแลง บ่ออกเลยบ่
ก็เลยซัก ออก ออกง่ายอยู่ผ้านี่ แต่ว่าต้องไปส่องเบิ่งมื้อนี้ว่าหม่องใดเป็นจุด
มันหยังนี่
แผ่นรองฉี่แบบผ้าแบบปูนอนเล่นได้ บ่ทะลุ
เอาสั่งมาติ
จ้ะ สั่งมา มาฮอดเมื่อวานเด้ อ้ายเล็กแกะเมื่อคืนเด้ ของนอน
โอ้ มีปลาดุก ได้พ่อเอาปลาดุกมาปล่อยติ
ปลาดุกสองสามตัวบ่
นะ
มากัดปลารดตายอยู่นี่
ปลาเข็งหลายเนาะ ปลาเข็งแค่บ่ได้กัดมันดอก มันไว
จ้ะ
เตรียมของเฮาก็แล้ว เตรียมของใส่กระเป๋าไว้เตรียมไปโรงพยาบาล แต่งของกวาดของแล้วแล้วเบิ่ง สะออนปลาปั่นเห็นอยู่ไร่อยู่นาบัดนี้น้ำก็ใสๆ
ปลาเข็งนำไร่นำนาทางนี้บ่ค่อยมีแล้วล่ะเขาเจ้ามาซอดกินเบิดแล้ว ซอด
อืม
ตายเบิดเลย
เข้าไปออกได้เสยเข้าไปในท่อ
จ้ะ
คนน้อยตื่นแต่ ตี 3มากินนม ตอนนี้ยังบ่ตื่น
ซักผ้าคนน้อยไว้ครับเอาไว้โดนเดี๋ยวคราบมันสิติดเนาะ
แม่ละหุ่งสิหล่นลงมาสุกหลายค่ะ
โอ้อ้ายลืมเอาลงให้ตั่วล่ะ
ตัวนั้นก็สุก
อ้ายเอาลงให้
เอาบ่ต้องเอาสุกดีเอาพอดีเหิมนำแหมเอาไว้บ่อ่อนหลายของบ่มักนะ
ก็สิได้เอาลงเบิด
จ้ะ ซักผ้าซะเดี๋ยวน้องหงขอตัวไปอาบน้ำตอนคนน้อยบ่ทันได้ตื่นเนาะ
จ้ะ
ไปอาบน้ำก่อนอาบน้ำแล้วอายิมก็สิได้ไปอาบ ถ้าคนน้อยตื่นก็จะเปลี่ยนเสื้อผ้าให้ เพราะว่าไปหาหมอแต่เช้า
แหน่ พู้นน่ะ
<laughs>
พากันเฮ็ดหยังเมื่อวานนี้
บ่ใส่ผ้าอ้อม
บ่ใส่
<laughs> เออบ่ใส่แพมเพิร์ส
บ่ใส่แพมเพิร์ส <laughs> อืม
พากันนุ่งผ้าอ้อม เพราะว่าเห็นขาแดง
เดี๋ยวมันออกอยู่
เห็น สามพื้นพุ่นน่ะผ้าอ้อมขี่
อะน้องนวล ออกแล้ว
จ้ะ อันผ้าห่อตัวหั้นบ่ได้ห่อเด้เอามาตู้มาอาบน้ำซื่อๆแล้วก็อันมันนั่นเลย บ่เฮาซักเลยบ่ได้ตากนะ
จ้ะ
อ่ะอาบน้ำก่อนถ้าคนน้อยตื่น คนน้อยตื่นก็สิได้เปลี่ยนเสื้อผ้า
ซักผ้าไว้แต่เช้าเนาะครับให้น้องหงได้ ไป อาบน้ำ แล้วก็แต่งของเพื่อที่จะไป พาน้องไอรินไปโรงพยาบาลตามที่หมอนัดครับ ช่วงนี้ผมก็กังวล ในช่วงที่ผมเข้างานยามคืนเนาะเริ่มเข้างานยามคืนมื้อนี้แหละ หลังจากที่เข้างานยามวัน ต่อจากที่ ลางานมาเนาะเขาลางานแล้วก็ได้เข้างานยามวันแล้วก็สิได้เข้างานยามกลางคืนแล้วครับ ที่กังวลก็คือ คลิปก่อนหน้าเนาะครับที่ลงไปว่าน้องหงมีอาการ ชัก บ่แม่นชักดอกหนาวสั่น ควบคุมร่างกายบ่ได้ น่าจะเป็นอาการหลังคลอดเนาะครับ หลายๆคนอาจจะเคยเป็น คือสั่นแบบ เฮ็ดหยังบ่ได้เลยกล้ามเนื้อก็เกร็ง น้ำตาก็ไหล บัดนี้ผมก็สิเข้างานยามคืนน้องหงก็สินอนคนเดียว กับตัวเล็กนั่นแหละ แต่ว่าพ่อกับแม่ก็อยู่ในอีกห้องหนึ่งใกล้ๆแต่เวลาที่น้องหงเป็นหยังน้องหงก็สิบ่ค่อย รบกวนเนาะเพราะว่าน้องหงก็เกรงใจ ผมก็เลย คิดอยู่ว่า น้องหงสิเป็นคือเก่าอีกบ่น้อ แต่ว่าเมื่อคืน คืนหลังจากที่เป็นก็คือเมื่อคืนนี่แหละ เมื่อคืนนี่ก็มีอาการหนาวอยู่ หนาว แต่ว่าคืนนี้ผมก็ยังนอนนำอยู่เนาะ ก็เอาผ้ามาตุ้มเอากันคือเก่า ก็ได้กินน้ำอุ่น ก็หายเร็ว แต่ว่าบ่ถึงกับน้ำตาไหล แล้วก็คางกระไตสั่นคือเก่าครับ แข้วบ่กัดกันคือเก่า ก็เลยเป็นกังวลนำน้องหงนะครับ คิดนำน้องหงนั่นแหละ เพราะว่าสิได้นอนกับลูกสองคนละ ซักผ้าต่อครับ บ่หลาย ว่าเป็นผ้าที่ตัวเล็กถ่ายใส่ แล้วก็เหียใส่ครับ ก็สิมีคราบจักหน่อย ก็สิได้ปั่นๆ ยองๆ ออก พื้อเบิ่งก่อน พื้อแล้วก็สิเห็นครับ นี่ ผ้าเหลืองๆ กะละมังซักผ้าก็เป็นอ่างอาบน้ำของคนน้อยครับ อันนี้ที่เอาไปโรงพยาบาลมื้อที่อาบน้ำให้ตัวเล็กเทื่อแรก ที่เบิ่งการเตรียมอาบน้ำนะครับ นี่อันที่สอง ที่ว่าซื้อมาหลายก็สิถืกผู้เฒ่าเพิ่นว่าให้ เป็นหยังคือซื้อมาหลาย แต่อยู่เฮือนก็มีหลายอยู่ อีกอันหนึ่งหรือว่าสองอันก็สิอยู่ร้านครับ อยู่ร้านเนื้อย่างพู้นล่ะ ว่ามีอยู่แล้วเนาะ ก็เลย <laughs> แล่นรถกลับมาเอาอยู่บ้านเลย ซื้อหลายก็สิส่ำเปิดร้านขายอยู่ ตัวหลายๆ ก็ได้ กลับมาเอาดีกว่า
ว่าอ้ายเฝ้ารอ ความฮักแบบนี้มาดนส่ำใด ความฮักก่อนหน้าเฮ็ดอ้ายเจ็บ แต่ตาย แต่อ้ายก็ยังอยู่ได้ย้อนมีน้องเข้ามา ขอบคุณน้องหล้า ที่เข้ามาในเมื่อที่อ้ายเสียหลัก ให้อ้ายฮู้จัก
ซักออกบ่ครับ
ฮักชีวิตเจ้าของขึ้นมาแม่นตัวอ้าย สิเป็นแค่คนธรรมดา น้องก็อาสาเข้ามาดูแลและใช้ชีวิตไปจนเฒ่าแก่นำกัน
ได้อยู่
อ้ายสิขอดูแล ฮักแท้ที่น้องมอบให้ บ่ว่าสิมีเรื่องยากปานใด สิก้าวผ่านมันไปนำกัน อ้ายสิพาสร้างฝันสร้างทุกวันให้มีความสุข สิบ่ให้มีความทุกข์กับน้องคนนี้ ขอบคุณน้องหล้า ที่เข้ามาใน
เอาผ้าขนน้อยไปปั่นไว้แล้วครับ น้องหงว่าสะดือตัวเล็กหลุดแล้ว สะดือแห้ง แห้งแล้วก็หลุด อึบเบิ่งกันนะเป็นจั่งใด เข้าในมุ้งก่อนบัดนี้ จึบนี่ครับ
วันที่8นะลูกเนาะ
สะดือหลุดแล้วครับผม
วันที่8สะดือหนูหลุดแล้วค่ะ
แห้งดี แห้งจนสุดโคนแล้วครับ บ่มีน้ำหยังออกนำก้นมาหลายตัว
บ่ สะดือหนูหลุดแล้วค่ะ
นี่ครับเสร็จทำความสะอาดให้กัน
จ้าเดี๋ยวลูกเอาชุดก่อนเอาชุดก่อนเอาชุดก่อน
หลุดแล้วครับหลุดแล้ว
จะใส่ชุดไหนล่ะ
เดี๋ยวจะเปลี่ยนชุด แล้วก็สิพากันไปโรงพยาบาลครับ
เอาครีมใส่ก่อนลูกเป็นตุ่มตุ่มพื้นแดงเอาเข้าปะ เอาเข้าปะเอาเข้าปะเอาเข้าปะ
ทาครีมให้กัน เดี๋ยวพาไป
เอาบี บอันครีมอันร่อนเหลืองน้อยๆนะ
หลอดเหลืองน้อยๆ
นี่ น้อยๆโอ๊ย
โอเค ทาตุ่มนะครับตุ่มน้ำคอ
ตุ่มพื้นแดงมันอัน มันบ่แห้งเพื่ออะไรมันเป็นด้วย
จ้ะ
เออ เป็นบองอิ่มเลยนะ
ไปครับผมก็สิขอตัวไปตากผ้าก่อนบัดนี้ ตากผ้าแล้วก็สิมาเอาคนน้อยเปลี่ยนชุดแล้วผมกับน้องหงก็สิพากันอาบน้ำพากันไปโรงพยาบาลครับ วันนี้คุณหมอนัดนะตัวเล็ก
หมอก็จะว่าเป็นอย่างขาวๆอยู่คอลูกครีมนะลูกเนาะ
<laughs>
แม่ทาครีมให้เด้อบอกมาหมอเด้อ แม่เอาจุดให้ก่อน เอาจุดจ่วยก่อนขี้ได้แล้วนี่
พากันออกมาตากแดดแต่เช้าเบิ่ง
เลื่อมตาเลื่อมตาเลื่อมตา
<laughs>
เลื่อมตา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 
นี่ เห็นใส่สุด
เช็ดตาบอลได้สะอาดตัวนี้ลูก มันเช็ดบ่ออกมันแข็ง
เดี๋ยวค่อยเอาน้ำเช็ดตอนอาบน้ำ หลังจากไปหาหมอ
เฮ้ย ไปหาหมอ
กินข้าวก่อน
อาบยังไม่ได้อาบน้ำเลย
อันนี้หมอนัด ครับ ไปอาบแดดแต่เช้าจักหน่อย ให้แห้งให้กล้ามจักหน่อย <laughs> ขอตัวไปอาบน้ำแป๊บนึง
น้ำกันเลย
อาบน้ำแล้วก็ไปกินข้าวพากันไปโรงพยาบาลครับ เรียบร้อยแล้วครับ พาคนน้อยไปหาหมอก่อนมานี่หลับปุ๋ยเลย คุณแม่ก็แต่งตัวงาม ไปครับ
หลับแล
เดี๋ย้วขอตัวขับรถไปโรงพยาบาลก่อนเนาะ
ว
เดี๋ยวคลิปนี้ EP นี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนครับผม ไว้พบกัน EP หน้าครับผม บ๊ายบาย
บ๊ายบายจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ขับรถก่อน สายแล้ว 9:30แล้วครับ
คนน้อยก็นอน
ขับรถพาตัวเล็กไปหาหมอ
เนี่ยใส่ตรงไหนก่อนเอาใส่
บ่รู้
ทาเส้นหน้าผาก บ้านของทาเส้นหน้าผาก
ก่อนออกจากบ้านครับย่าว่า
เพราะว่า
เอาขี้มิ้นหม้อมาต่อยใส่หน้าก่อน
เด็ก เด็กอ่อนเขาให้แปรงได้น่ะอันนี้เขาเอิ้นอายุกรรมอยู่เด้อนี่
จ้ะ
เดือนสองเดือนของรัฐจึงว่าเสาแต้มยาสิแต้มให้ก่อน แต้มเส้นหน้าผากหน่อยนี่สุ
แต้มใส่ใส่เจ็บมันลืมว่าหันก็ได้ ย่าว่าแต้มให้ แต้มใส่หม้องใด
หน้าอยู่ไหนล่ะ
แต้ม
<laughs>
ใส่หน้าผากก็ได้ดอกเขาออกจากเฮียน
ใส่หน้าผาก อืม ไป
โอเคเรียบร้อย
ยังกลับมาแล้วเช็ดออก
หลับคือเก่า
อ่า